สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกคน มา มาเฮ้ย กินข้าว พากันเฮ็ดเวียกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ทำความสะอาด สาวแพงกับเบิดมื้อเบิดเว็น หากะสิได้กินข้าวเพล ตอนนี้กะบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วเนาะ บ่าย 3 แล้วได้เฮ้ย บ่าย 3 แล้วเด้ ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย แถวข้างสวน แถวซาน แถวขี้สีกเนาะ แล้วก็แถวผู้ถนนหนทาง กวาดหมากตาลจูดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เช้าๆ พุ้น คุ้มอยู่แล้วเนาะ มันไหม้แล้วก็ไปกวาดเขา ไปต้อน ไปท้อนเขานะพี่น้อง คันเฮาบ่ท้อน บ่เอาคาดกวาดมัน มันก็มอดเนาะ เพราะว่ามันเป็นหมากตาลพี่น้อง แล้วสาวแพงกินข้าว ปิ้งปลา ตำหมากแตงพี่น้อง มา มา ปลาน้องปลาเฒ่าดูแบ่งมาให้ กินข้าวแล้ว แล้วสาวแพงก็สิไปหาแผ่บุญเนาะพี่น้อง แผ่บุญ แผ่บุญพี่น้องเอ้ย ก็สิแผ่แถวหมู่บ้านนี่แหละเนาะ เพราะว่าสาวแพงสิเฮ็ดบุญสังฆทานพี่น้อง เฮ็ดบุญสังฆทานพาข้าวเนาะ วันนี่แหละ วันอาทิตย์ เฮ็ดบุญสังฆทาน ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ ทำบุญทำทานพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิเฮ็ดนี่แหละ หาพ่อหาแม่ เฮ็ดบุญสังฆทานพาข้าว ไปมนต์พระไว้เลยห้าองค์พี่น้อง ถ้า FC คนใดอยากทำบุญร่วมนะพี่น้อง ก็ขอเรียนเชิญบ่าวมิง เพิ่นหาก็มีเวลามาพี่น้อง FC ก็ถามหาหลายอยู่ <laughs> เลิกกันละบ่กับน้องบูมมาซะ ก็ยังอยู่นะพี่น้อง บางเทื่อมาก็ เพิ่นมากลางคืนยามแลงเนาะ ก็บ่ได้ถ่าย เพิ่นมาพอดีเห็นเขยเฒ่าขนอัน หง่าผักหวาน เพิ่นก็เลยขนซอย นี่สาวแพงกวาดท้อนตั้งแต่เช้าๆ พี่น้อง คันเฮาบ่คุมมันก็สิดับ มันก็สิมอดนี่เนาะ มันไหม้แบบนี้แล้วเฮาก็เอาคาดมากวาดให้มัน ให้มันที่ว่าถมๆ นะ ให้มันลมพัด ให้มันติดขึ้นมาอีกเนาะพี่น้อง คันเฮาบ่กวาด มันก็สิอมเถ้ามอดเลย ทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย แล้วก็กินข้าวแล้วก็สิไปแผ่บุญเนาะ เว้าเรื่องบุญเรื่องศีลก่อนบาดนี้ เมื่อกี้นี่เว้าแล้วก็ว่าไปทางใหม่ สิสังฆทานพาข้าวนะพี่น้อง ถ้า FC คนใดอยากทำบุญร่วมสาวแพงก็ขอยินดีต้อนรับเนาะพี่น้อง ขอเรียนเชิญ FC ผู้อยู่ไกลอยู่ไกล ผู้อยากทำบุญร่วมสาวแพงเนาะ ซื้อของอยู่ของกินบ่ หรือว่าอยากโมอยากทาน อยากโมอยากทาน อันให้หลวงพ่อให้พระบ่ กะตามใจผู้ประสงค์เนาะ ผู้ประสงค์แบบใดก็จัดตามนั้นเนาะพี่น้อง หรือว่าสิไว้ซื้อกับข้าวให้พี่ให้น้องให้ชาวบ้านกินกะยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง เฮ็ดบุญสังฆทานนี่ก็เป็นบุญใหญ่เนาะพี่น้อง ตามที่ฟังมา ว่ากัปตันก็ว่าซะ เฮ็ดบุญสังฆทานนี่ได้บุญหลายได้ว่าซะ ก็เลยสิพากันตัดสินใจเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในเฮือนในซานก็บ่ค่อยอยู่ดีมีแฮง ผู้หนึ่งเป็นแนวหนึ่ง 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 ก็บ่ได้เฮ็ดบุญมานี่ก็หลายปีแล้วเนาะ ตั้งแต่แม่เสียพู้น มีแต่ลงใส่บุญตักบาตรธรรมดา แล้วก็ไปบ้านนั่นบ้านนี่ก็ถวายนั่นถวายนี่ ถวายหมากไม้ ถวายน้ำ ทานเงินทานหยังเนาะ ไปธรรมดา แต่ว่าสังฆทานพาข้าวนี่หลายปีแล้วพี่น้อง หลายปีแล้วบ่ได้เฮ็ด ตั้งแต่แม่อยู่นี่เฮ็ดแล้วเลย เฮ็ดคู่ปี ตั้งแต่แม่อยู่ ตั้งแต่แม่ทุ่มอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นมักทำบุญเนาะ แม่ทุ่มเพิ่นมักทำบุญ ลางเทื่อก็สังฆทานอยู่วัด ลางเทื่อก็สังฆทานอยู่เฮือน แม่ทุ่มนะตลอด ตั้งแต่แม่เสียนี่ก็บ่ได้ค่อยจัดงานเลยในเฮือนเนาะ แต่เก่าตลอดเนาะ เลย บัดนี้มันโดนแล้วเนาะ 3-4 ปีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้จัดงาน บ่ได้เฮ็ดบุญสังฆทมกทานเนาะ มีแต่พาข้าวธรรมดา บัดนี้สิจัดพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์เด้อ สังฆทานตอนเพล ถ้าผู้ใดอยากร่วมทำบุญก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอเรียนเชิญ FC ทุกท่านเนาะ ที่อยากทำบุญร่วมก็ยินดีต้อนรับเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิซื้อกับข้าวกับปลาบ่ร่วมกัน หรือว่าสิถวายให้พระก็แล้วแต่ผู้จุดประสงค์เลย ได้ทุกอย่างเนาะพี่น้อง อ่ะ โอเค โอเค สิกินข้าวก็เด้อบัดนี้ จักหน่อยสิไปแผ่บุญบ่ทันได้นี่ มันค่ำแล้ว สบายดีอีกรอบพี่น้อง แผ่บุญมาก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หาก็ได้หกเฮือน เฮือนที่เจ็ดมัน อันยัง กุ้มบ่ เขาเอิ้นกุ้มหรือคุ้มเฮ้ย กุ้มบ่ คุ้ม เออ คุ้มเนาะ
คุ้มใต้ คุ้มเหนือ
คุ้มทั้งใต้ ทั้งเฮือนแม่ใหญ่ไล มาแผ่บุญป้าดำก็บอกแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ข้าลูกข้าหลาน
เพิ่น
จับหน้าจับหลัง
พี่น้องเบิดทุกคน ทั้งหน้ากระตุก ฝั่งลาว ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งไทย
สิว่าเต็มเย็กมันผิด แต่ว่าแบบสาวแพงอีก
สิว่าเต็มเย็ก
อาเอ้ย มาเนี่ยได้
นี่นี่นี่
มาแผ่บุญมาบอกทำบุญร่วมกัน
เออ มื้อใดแหละ
ตอนเพลวันอาทิตย์
ว่าเต็มเย็กก็คือพ่อใหญ่กอส สิเอาคักๆ บ่
เออ สบายดี
สิเอาคักแท้ๆ ว่ะ
ทูจ้า
ทู ทูป้าลุงลูก
เออ ทู บักงามทู
เอ้ย เอ้ย เอา
สิบอกเอาแต่นี่แหละ บ้านเฮานี่แหละ บ่ได้บอกหลายดอก
เออ ก็บอกแต่เอื้อยแต่น้อง
วันอาทิตย์บ่
แม่น ตอนเพลได๋ เจ้าอย่าไปตอนบ่ายได๋
มึงห้ามเอาอย่าง
ทู ทูป้าแหน่
ไปตอนบ่ายแล้วบ่ได้ บ่ทันยาพอได้
มือดำๆ
ไปแต่เช้าแน่ ไปหยิบไปจับยังสวยกัน
ถูกปะเนี่ย
เอ้า
บอกคักได้เฮ้ย
สิหยิบไปเห็นยังเฮ้ยอันนี้นะ
สิหยิบอัน พาขวัญ
พาขวัญยังอันนี้
ขึ้นชาน
ขึ้นเฮือนพระอีก
พระเจ้าให้หยิบขันหมากบอก
นุ่นบรรณาการ
พาขวัญพากิน
เออ มื้ออื่น
ห้อยไว้และบาดนี้ตะกอน
เดี๋ยวสิแผ่นำแม่ใหญ่อันนะ แม่ใหญ่ตู้เย็น
ดอกไม้แต่งอัน
มาฮอดเฮือนป้าทองพี่น้องเอ้ย มาแผ่บุญนำเพิ่น
แผ่บุญ สบายดีพี่น้อง
มาแผ่บุญก็ได้มาเห็นดอกไม้พี่น้องเอ้ย สิรีวิวให้เบิ่งผู้ป้าผู้ <coughs> งามอะเลียหรอ งามอะลีพี่น้องเอ้ย ผู้ งามอะลี หลาย หลายสี สีอยู่ในใบมันก็หลายแบบ แบบนี้นะบ่ได้อยากแผ่ป้าเอ้ย แบบนี้นะคือปลูกง่ายอะลีป้า
เออ ปลูกง่าย
ของเฮามันหัก มันหักออกแต่นะ เฮาไปเสียบกะติด
แบบน้อยๆนะบ่แผ่ๆ
ใช้แบบน้อย
นี่ แบบนี้ นี่บ่แผ่ มีแต่ตายนี่
อันน่ะน้อยนะ เออ
ใบน้อยๆนี่บ่
เออ อันนี้บ่จะว่าคนละแบบนะ
คนละแบบ
เออ เออ
บ่แผ่
แบบใหญ่นี่เอามาแต่เฮือนเสาหลังวะ เสาหลัง อยู่เฮือนเพิ่นเอาดับแหละ
ดับงัวกินเบิด มีแต่ก้างมัน ข่อยเอามา ข่อยเอาก้างมันมา บ่มีใบจักใบ มีแต่ก้าง มีแต่ก้าง อันนี้เอามาแต่เฮือนแม่มันหน้าอันนี้
อันแหล่ๆนี่เอามาแต่เฮือนข่อยนี่ เขาจื่อ
เอามาแต่เฮือนเจ้านี่
วัดของข่อยวัดดับ วัดของเจ้าวัดแผ่
นี่ได้ตัดให้ซุมเพิ่นนั่นไปวัดหนองนกเขียนแถว หลายเติบเพิ่นมาแผ่ เพิ่นว่าอันเห็นแม่ออกเอาไปแล้วมันงาม มีแม่ออกหยังอันปลูกดอกไม้อยู่บ้านนั่นแม่ออกท้องว่าซั่น ขอแผ่เพิ่นแหน่เด้อว่าซั่น แล้วก็มาเอาเมื่อวานเพิ่นขอแผ่ไปปลูกทางเขาอัน
เออ โอ้ โอ้ หมา หมา เอา ไปก่อนเด้อป้าเด้อ
เออ
เดี๋ยวสิค่ำ เดี๋ยวสิแผ่บ่แล้ว ผู้ใดแบบว่า ผู้ใดยังอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ได้แผ่ นี่ คือเฮือนป้าลินนี่ก็ยังบ่ทันมาแต่นาพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ไฮ่อยู่นาก็ยังหลายหลังคาอยู่ เฮาก็เอาแผ่แต่ผู้อยู่นะพี่น้อง มาฮอดเฮือนเอื้อยน้อยพี่น้อง มาแผ่บุญ มาบัดมาเห็นเพิ่นตักปลา
สบายดีพี่น้อง ตักปลา
ปลาเอามาแต่ไสจักว่ามาขัง
ปลาเอามาแต่ไฮ่นา
โอ้ เฮ็ดแบบนี้ไว้นะ เฮาถ่ายน้ำมันคู่มื้ออยู่หรือว่าให้มันขุ่น
ถ่ายคู่มื้อนี่แหละ
เออ แบบเฮาขังไว้ในไฮในคุได้อีหยังนี่ล่ะบ่ นึกว่าไว้แบบนี้มันยืน
เออ ยืน
ยืนบ่
บ่ตาย
หากน้ำเนี่ยได้ถ่ายคู่มื้อ
อันบางเทื่อก็สองมื้อจังถ่าย
มันขุ่นจังถ่าย อันนี้ได้สะ ขังคือกันบ่
บ่มี
<coughs> ลองตักเบิ่งดูหา สิได้ปลาอีหยัง
ตักอยากได้ปลาดุกมันหาบ่ได้ ได้แต่ปลาเข็งนี่
<laughs> โอ้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย คักอีหลี ลาวว่ามันยืน มันบ่ได้ตายคือขังใส่คุลาวว่า
ปลาอันอยากได้ปลาดุกบ่ถืกปลาดุกจักเทื่อหยังวะ
ก็คือบ่ตักออกมาแล้วเทใส่หม่องใหม่แล้วก็จังตักอีก มันจังบ่ถืกซ้ำเก่า
<laughs> เนี่ยมันปบทันเฮ้ย ปลาดุกมันตุบปบไว
น่ะ ตักขึ้นมาแล้วเทเมี้ยนนะเอื้อย เฮาก็สอน เฮาก็ตักเอาตัวใหม่บัดนี้ มันจังบ่ถืกจักเทื่อ
น่ะ มันบ่ถืก ปลาดุกซ้ำ
มันน้ำหลายโพดบ่ ปลาดุกอ่อมบ่
ปลาดุก ว่าสิเอาไปต้มป่น
นึกว่าอ่อมใส่ผักสะไล ป้า จนได้ใส่ จนได้ใส่โคม
มันบ่เห็น เออ น่ะ มันน้ำดำ
มันก็บ่หลายๆ ปานใดเด้อหน่อย ปลาดุก
เออ บ่หลาย
ไผไปใส่เบิดคือเงียบแท้
นี่แหละ อยู่นี่
เออ
ผูกควาย
อ่างอีหยังซั่นน่ะนะ อ่างเก็บปลานิลบ่
ได้นี่
เออ
อ่างใส่น้ำ
โอ้ <laughs> อ่างใส่น้ำบ่ เฮาละว่าขายปลานิล บัดนี้ก็สิแผ่บุญก่อนพี่น้อง แผ่ออกมาจากซอยนี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าสาวแพงก็บ่ได้ถ่ายดอก โอ้ มาแต่ทางเฮือน ออกจากเฮือนอ้ายน้อยก็เข้าเฮือนเอื้อยแลเนาะ เอื้อยแลออกมาสาวบิ่ง แล้วก็มาแวะเฮือนปาลี แล้วก็สิขึ้นไปทางเฮือนป้าเตียงบัดนี้ ออกจากป้าเตียงก็สิลงไปทางพู้น ทางซ้ายป้านวลพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายเนาะ โอ้ นานผักละบ่าวเพิ่นปลูกเลย ไปทางใดก็คนปลูกผักแซวแซวพี่น้องเอ้ย มาทางคุ้มเฮือนป้านวลพี่น้อง ฮอบบ้านบัดนี้สุดเบิด แผ่เอาแต่บ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย บ้านน้อยบ่ได้ออกไปเนาะ ป้านวลคะ มีคนอยู่ไหมคะ